เอ้ย เยอะ อ้าว
รื้อเสื้อผ้ามาแล้วพากันเก็บเลย พาน้องเก็บผ้าทั่ว ห้องย่อง เก็บผ้าใส่ตะกร้าเลยนะ
ไป เป็น บอกไก่ ว่า
เก็บผ้าใส่กาดีกว่า เออ เก็บใส่ พาน้องเก็บใส่ เก็บใส่ มีแต่เสื้อผ้าทองยองก็จงอยู่นั่นแหละ เก็บใส่ พี่เก็บใส่แล้วน้องจะไปเก็บออกทำไมเรา ยองเก็บใส่ลูก เออ เก็บใส่ ใส่
เอาใจไว้
เอาใส่ไว้
เอาใจ เอาใจ
พี่บอกให้เอาใส่ไว้
เอาใจ
ต้องยุ่นเอาใส่เถอะลูก
เอาใจไว้
บอกน้องเอาใส่ดีๆวะ ต้องยุ่นจะใส่ไว้
เอาใจ โอ้ย
เอ้ย
เจ๊ เจ๊ ไอ้ ได้ ได้
พัดลมจีทัก พัดลมจะพัง ก็จงยุ่นไม่เอาใส่ไว้เนาะพี่กันนี้เราอะ หัวเราะหรือหลัง เก็บผ้าไว้เลย เก็บผ้าไว้เลย เป็นไรลูก ใครทำ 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 โอ้ ว้าย <laughs> ว้าย ว้าย ติดลิปสติกด้วย ว้าย ว้าย โอ้ยเป่าให้มา เพียง เต็มเลยนี่ เต็มเลย ไปเก็บเสื้อผ้าเลย ไปพาน้องไปเก็บเสื้อผ้าเลย จงยุ่น มา ไปเก็บผ้าใส่ตะกร้าไป ไปแม่อีพาไปซื้อ ลูกชิ้นซื้อไก่ไป ไปเก็บผ้าใส่กะ ไปเร็วๆเก็บเสื้อผ้าใส่ตะกร้าเร็วๆ
น้ำ
อ้าม ไหนพี่บัวล่ะ ไหนเรียกดู
อีว่า
พี่บัว เรียกพี่บัวดู
น้อง
น้อง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เก่งมาก
แตงโม พี่บุญ
เก่งมาก
พี่บัว
เก่งบัว
พี่บัว
เก่งมาก
พี่บุญ
โอ้เป็นไปเลย
โอ้เป็นไปเลย จงยืนร้อง โอ้จงยืนร้องทำไม ลองดู จงยืนร้องทำไม อืม อยากจะ เรียกเร็ว
แม่ไป
ไปไหน